ออกแบบลายเสื้อและผลิตเสื้อนะครับผมก็เป็นขั้นตอนการรีดลงบนผืนผ้านะจ๊ะสีสันสวยสดงดงามเหลือเกิน <laughs> หลังจากที่เรารีดลงผืนผ้าแล้วนะครับผมก็จะออกมาแบบนี้ทีละชิ้นละชิ้นนะครับ แยกชิ้นหน้าหลัง แยกแขนเสื้อนะจ๊ะแล้วก็มาตัด ตัดเสร็จแล้วเราก็เย็บนะจ๊ะ <laughs> ให้มันเป็นเสื้อหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมารีดทีละตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะสั่งอ่าสองตัวสามตัวหรือสั่งไปถึงร้อยตัว ยังไงทางเราก็จะรีดทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมรีดทุกตัวก่อนพับใส่ซองพลาสติก แล้วก็แพ็คส่งลูกค้านะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการรีดนะครับผมใช้เตารีดไอน้ำเลยทีเดียว <laughs> โอเคครับผม หลังจากนั้นก็จะมาพับนะครับ ทีละชิ้นทีละตัวนะครับผมพับใส่ถุงให้เรียบร้อยนะครับผมซอกับเฮียก็มาลงมือเลยนะครับผมอันนั้นก็เป็นขั้นตอนการตัดนะครับ ทีละชิ้นตัดเสร็จตัดเย็บนะครับผมมารีดแล้วก็แพ็คใส่ถุงนะครับ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะถ้าพี่ๆได้สนใจนะครับผมอยากได้ลายเสื้อลายสติ๊กเกอร์เข้ามาติดต่อคุยรายละเอียดกับผมได้นะจ๊ะช่องทางการติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมเลยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตาม YouTube ของผมด้วยเด้อ <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ฝากผลงานผมไว้ด้วยกราบขอบพระคุณมากๆจ้าจุ๊บ <laughs>